เอาสวัสดีนะครับผมนั่น คนแรงรถแรงก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> น้ำเต็มเครื่องเลยนะครับ ดูนะครับนี่ อันนี้อยู่ในเครื่องไงไหมเนี่ย
เนี่ยอยู่ในเครื่องเนี่ยแต่นี้ก็ถ่ายหมดแล้วเขาถ่ายมามั่งแล้ว
อ๋อ โอ้โห
แต่ที่ไหลนี่คือในท่อ
นั่นนี่ขีดินนี่อยู่นี่ ก็ ไปเลาะร่องรถเกี่ยวบ้างเนาะแล้ว อ๋อลอยแบบละล่องตะแคงไปเงี้ยนะเขาไม่ได้ปั่นไว้ไงพี่ อ๋อปั่นไว้แหละแต่ว่ามันจมลึกคว่ำเลย โอ
เขาก้านมัน
้ย งานเข้า <laughs> เอ้า มีก้านมานะครับ อันนี้ประหยัดก้านไปหนึ่งตัวแล้ว <laughs> เดี๋ยวดูที่ข้างในจะเป็นอะไรบ้างนะครับ โอ้ต้องถอดฝาข้างล้างเลยเนี่ย ปกติมันไม่เคยเข้าถึงนี่ทีหรือว่าออกแล้วมันจมลงไปในน้ำเลยมั้งเนี่ย
มิดเลย
โอ้ย
บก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 สับเลย
<laughs> ถึงก็ท่อไอดีนี่หักเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นคอเดิมนะครับเนี่ยนะครับยังอยู่ไม่ได้เลยหักเลยนะครับนี่ ก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวดูข้างในนี่ว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ เป็นไง โอ้โห เจ๋วเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ต้องล้างเปิดฝาสูบดู ตอนนี้หมุนไม่ได้เลยหมุนได้ครึ่งหน่อยหน่อยเดียวนะ
จะไม่ได้เลย
โอ้โหแน่นตึบเลย โอเคเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม มานะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ เป็นไง
แต่
แต่ไง
หนักที่มือ
อ๋อเนี่ยเหรอ โอ้กล้ามมันฟาด โอ้โหแจ๋วเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ลองล้างนี่ลูกมันยังใหม่อยู่แล้วเอาปอกอย่างเดียวก็ได้มั้ง ดูดิ ก็ที่นี่คือปอกมันแตกนี่นะครับคือก้านมันงอปุ๊บแล้วมันไปวาดนะครับตรงนี้เนี่ยที่ว่าหมุนไม่ไปนะเนี่ยมันคงติดนี่เนี่ย นะครับ แต่ข้างในไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ปกตินะครับแรงล้างแล้วก็เดี๋ยวเอาปอกใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวดูลูกดิ เห็นไหม พอลูกมันยังใหม่อยู่เลยช่าง ไปมาเหรอ ก็ไปล้างกันในไกลเลยเด้อเกมเข้าไปในเลย เดี๋ยวน้ำมันไหลออกมานี่
อ๋อมีหน่อยอะแต่
ไปล้างที่หน่อย น้ำแหวนน้ำอะไรดูน้ำนิดน้อยหมด โอเคนะครับ เดี๋ยวลูกก็เดี๋ยวใช้ของเดิมนะครับเพราะว่า นี่แทบยังไม่มีรอยเท่าไหร่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาปอกอย่างเดียว ปอกอย่างเดียวเดี๋ยว เอาก้านพี่เขาเตรียมมาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเปลี่ยนจะปอกนะครับเพราะว่าลูกมันยังใหม่อยู่นะครับ <laughs> หงิกเลย มันงอนี่ก็มันขาด ราคานี่มีทะลุบนแน่ <laughs> ครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมไปจัดการปอกแป๊บนึงนะครับผม อะไรอย่าง นะครับอันนี้ <coughs> ปอกใหม่นะครับ ก็เดี๋ยว จะยัดเข้าไปเลยนะครับตอนนี้เอี่ยมแล้วไงน้อง ชาวออกหมดด้านในอ่ะ น้ำยังออกไม่หมด ไอ้ตองยกตะแคง ให้มันตะแคงไปข้างกันได้ไหม น้ำยังนั่นอยู่เลย พยายามอย่าไปวางมันนี่สีหลอก เห็นไหมเฮ้ยน้ำมันหกเลย
มันยังจับตัวเลยมี
มึงไปเอาฟองน้ำที่มึงนั่นกันมาน่ะ ซับปุ๊บเดียวก็แห้งแล้ว ดูชาร์ปข้างในนะมีหลงเหลืองเปล่าเฮ้ย
พักหมดแล้ว
โอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม นะครับก็ ลูกสูบนะครับใส่เรียบร้อยอันนี้ก้านนะครับก้านเก่าเขาแต่เป็นของเก่าแต่เป็นก้านใหม่งงป่าวะ <laughs> ก็ลูกสูบเดิมนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ สุดใช้ได้นะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาแป๊บนึงนะครับ ไอ้ดูวาล์วไปบดก่อนด้วยนะเดี๋ยวรั่ว
อย่าปิด
ขี้ดงขี้ดินในรูอ่ะออกให้หมดเลย นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองนี่
ลองออโต้นะ ติด เอาเลยไง ลองแล้ว มันเครื่องขึ้นดีไหม เป็นอะไรหมด ไอ้จับดิ
เงียบเลย กองไม่แน่น น็อตตัวล่างหลวม
อะ
น็อตตัวล่างหลวมยาวเกิน เห็นไหมเห็นไหม ไปกายด้วย
มันไม่ยาวเกินหรอก ครับลองอัดแน่นแล้วมันอาจจะต้องใส่แหวนตัวเบอร์ใส่
ต้องแก้ ต้องแก้ต้องแก้ต้องแก้
ก็ต้องถอดมาใส่ต้องหาตัวยาวแล้วทับแหวนเอา
มันเป็นไรอ่ะ
มันต้องใช้ขันนี้นี่มันเข้าไม่ได้เห็นไหมเนี่ยมันหัวเบอร์สอง
ไม่ต้องแก้ต้องแก้ให้แน่น
ต้องเอาเบอร์ที่สอง
มึงจะไปยากแล้วหกเหลี่ยมสิน้อง หกเหลี่ยมแล้วก็มีอ่ะ
ฉลาดน้อยไปหน่อยนี่
ทีนี้ไม่ได้เดี๋ยวน้ำดินมันจะเข้า
มันรู้แล้ว ถุงขวดเต็มนี่มันจะโถมจะเอี้ยงเลย
แล้วก็ตรงนี้นะครับก็ ไอ้ตองเอากาวยาวตรงนี้เท่าหน่อยนะเนี่ยเดี๋ยวดินเข้าอีกตรงที่ร้อยต่อกองนะ อ่ะโอเคนะครับก็ ปกติดีใช้ได้นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ นี่นะครับเบอร์โทรนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ